คุณชัดไหม6ข้อในการนำเสนอคุณจะเสนอเป็นเรื่องเล่าหรือคุณจะเสนอ ข้อ1เรื่องเล่าหรือสตอรี่หรือประสบการณ์ชีวิต2เรื่องจากภาพถ่ายจากภาพให้เล่นใหญ่ให้ โอ้โหให้แบบนะเอาภาพที่เห็นแล้วว้าวอะค่ะภาพของเยอะๆใครที่มีตอนนี้ไปกรีดกล่องเปิดแล้วถ่ายรูปแบ่งปันเพื่อนใครมีนะคะเปิดกล่องสมมติว่าคุณมี5กล่องคุณเปิด5กล่องเลยแล้วโอ้โหเทปไม่กี่บาทนะคะเสร็จแล้วก็เปิดแล้วถ่ายรูป นะเปลี่ยนมุมบ้างเอาขึ้นมากล่องนึงแล้วก็เอาอะไรแบบนี้ค่ะเอาขึ้นมาชิ้น2ชิ้นเพื่อให้ภาพมันไม่ซ้ำภาพพวกนี้ขายได้เชื่อครูแล้วขายดีด้วย3โปรโมชั่นหรือสิ่งเล้านะคะเล้าให้ได้เล้าให้คนซื้อให้ได้4คือ การรับรองคุณภาพใบรับรองการตรวจสอบอะไรแบบนี้ค่ะคุณมีคุณภาพอะไรบ้างโรงงานได้มาตรฐาน GMP ไหมได้ใบรับอย่างเราอะได้รับใบส่งออก3ปีซ้อนแบบนี้ค่ะนะคะหรือข้อ5การขายดีของคนอื่นนำเสนอการขายดีของคนอื่นหรือนำเสนอการขายดีของบริษัทอะไรอย่างนี้ข้อสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญในตัวของสินค้าคุณต้องนำเสนออีกตัวก็ได้นำเสนอให้ชัดเจนไปเลยอย่างเช่นตัวนี้ค่ะดึงง่ายมากตัวนี้ ทำไมเราถึงแข่งกับคู่แข่งได้ แชมพูนี่แข่งยากสุด เพราะแชมพูไปใช้ของใครก็ได้แต่เราบอกแล้วเรามีประคำดีควายหรือมะคำดีควาย 50% แล้วเป็นผลสดเป็นผลตากแห้งนั่นแหละค่ะแต่ไม่ใช่สารสกัดเราไม่ใส่สารสกัดเราใส่สมุนไพรแท้ๆที่ผ่านกรรมวิธีร้อนเย็น นะคะเพราะฉะนั้นเราชัดเจนในเรื่องของสินค้าค่ะทำไมต้องใส่มะคำดีควายหรือประคำดีควาย 50% เพราะ1มันทำให้เกิดฟอง2ปัญหาของหัวสำคัญนะคะปัญหาของหัวสำคัญมะคำดีควายดียังไงไปเสิร์ชหา Google จบเลยค่ะสินค้าเราจึงไม่พอขายต่างประเทศค่ะตอนนี้รอสินค้าพี่ลุงบอก นะคุณหนิงกลับไปเมื่อไหร่ชิปปิ้งคุณหนิงกลับไปเมื่อไหร่นะคะเตรียมเลยค่ะของจะขนไปต่างประเทศแบบโอ้โหน่าจะเต็มเครื่องบินเลยนะคะ เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมคะครูนำเสนอให้คุณเห็นภาพชัดมาก